สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ปุ้ยจะพาทุกคนมาเปิดบ้านสร้างรายได้กับ Airbnb กับหลังนี้เลยค่ะ ซึ่งหลังนี้นะคะเป็นบ้านใจกลางเมืองอยู่ย่านประตูน้ำนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ปุ้ยจะพาไป room tour ตามห้องต่างๆ แล้วก็ไปดูภายในบ้านกันนะคะว่าก่อนที่เราจะทำการปล่อยเช่าแต่ละครั้งนะคะ ให้กับลูกค้า Airbnb เนี่ยเรามีการเตรียมความพร้อมอะไรบ้างนะคะ รวมถึงจะมาแชร์เทคนิคต่างๆ ในเรื่องของการทำปล่อยเช่า Airbnb ด้วยค่ะ ไปชมข้างในกันเลยค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ข้อดีมากๆเลยก็คือมีบริเวณค่อนข้างจะกว้างมากๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในตัวบ้านเนี่ยสังเกตได้ว่าบริเวณด้านรอบๆของบ้านนะคะ ก็จะมีสนามหญ้าแล้วก็มีโซน ซึ่งสามารถออกมาเดินเล่นได้เลยนะคะ เวลาที่มาพักที่นี่นั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอารถมาจอดได้เลยนะคะ ประมาณ 2 คันก็สามารถจอดได้นะคะ พอเข้ามาโซนด้านในนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆตรงนี้นะคะ ซึ่งลูกค้านะคะก็สามารถที่จะมานั่งนะคะ ด้านนอกหรือจะมาสูบบุหรี่ก็ได้ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ชมบรรยากาศภายนอกนะคะ ซึ่งตอนเช้าๆเนี่ยอากาศดีมากรวมถึงตอนประมาณช่วงหัวค่ำนะคะ ก็อากาศดีมากๆด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ลูกค้าสามารถที่จะมานั่งชิลเอาข้างนอกได้ด้วยเหมือนกันค่ะไปทีนี้เรามาดูกันข้างในบ้างนะคะ เข้ามาข้างในแล้วค่ะ ซึ่ง signature ของบ้านหลังนี้นะคะ ความพิเศษความสวยงามเนี่ยบอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยพี่เจ้าของนะคะเขาเป็นบ้านแบบโบราณนะคะ ซึ่งมีความสมัยก่อนมากๆเลย แต่ว่าได้มีการ renovate แล้วก็ตกแต่งใหม่นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าสไตล์เนี่ยเป็นสไตล์ที่พี่ปุ้ยชอบมากๆนะคะ มีความผสมโบราณสมัยใหม่ แล้วก็สมัยเก่าเข้าด้วยกัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะคะ พี่เจ้าของเนี่ยเขามี taste ดีมากๆในการที่ mix and match นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้นะคะ ของตกแต่งรวมถึงแม้แต่กระทั่งโครงสร้างนะคะ แต่เดิมเนี่ยบ้านก็จะเป็นบ้านทรงแบบโบราณเนาะอย่างที่ทุกคนได้เห็นไป แล้วก็พอมาทำตรงส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ที่ขยายออกมานะคะ ความชอบของพี่ปุ้ยมากที่สุดก็คือในเรื่องของเพดานนะคะ ด้านบนเนี่ยเขาจะยกฝ้าขึ้นเป็นสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้นะคะรู้สึกว่าเวลาเรามานั่งทำงาน หรือว่ามานั่งทานข้าว enjoy ทำกิจกรรมต่างๆ ในห้องนี้นี่ค่ะก็รู้สึกว่าโล่งโปร่งแล้วก็สบายมากๆนะคะ แล้วจริงๆเนี่ยบ้านหลังนี้นะคะได้เปิดปล่อยเช่า Airbnb นะคะ ไปได้สักระยะหนึ่งแล้วประมาณ 2-3 เดือนนะคะ จาก feedback ของลูกค้าเนี่ยลูกค้าบอกว่าชอบพื้นที่ตรงนี้มากๆเลย เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ ได้มานั่งทำงานด้วยกัน มานั่งทำอาหาร มานั่งคุยกันนะคะ แล้วก็มานั่งทำกิจกรรมตรงนี้ด้วยกันนั่นเองค่ะ ไปค่ะ ไปดูในส่วนต่างๆ ทีละจุดกันบ้างเลยนะ พอเราเข้ามานะคะ เราก็จะเจอในส่วนของโต๊ะทานอาหารนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบที่นั่งซึ่งสมัยก่อนเนี่ยบ้านโบราณเนาะเราก็จะแบบมีการวาง เหมือนชั้นนะคะเหมือนม้านั่งนะคะแต่อันนี้จะเป็นม้านั่งแบบยาวๆไปเลยซึ่งสามารถนั่งได้เป็น10 10คนนะคะจากตรงนี้ไม้เนี่ยนะคะก็จะเป็นไม้แบบโบราณใช้ไม้จริงซะส่วนใหญ่เลยนะคะเพื่อให้มีความ match กับตัวบ้านที่เป็น pattern รูปแบบเดิมนั่นเองค่ะพี่ปุ้ยชอบตรงนี้นะคะแล้วก็ตู้ตรงนี้นะก็จะเป็นตู้โบราณที่พี่เจ้าของบอกว่าอันนี้เนี่ยตั้งแต่สมัยที่พี่เขาใช้เก็บพวกของเอกสารต่างๆเราก็เลยเอามานะคะทำเป็นเหมือนโต๊ะกลางนะคะก็สามารถยื่นได้นะคะ move ได้ด้วยเหมือนกันก็เก๋ๆดีนะคะอ่ะพอเถิบเข้ามาทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของครัวทุกคนจะเห็นว่ามันจะมี detail นะคะแบบความละเอียดนะคะความสวยงามต่างๆนะคะซึ่งครัวนี้เนี่ยลูกค้าเวลามาพักนะก็สามารถที่จะใช้ทำอาหารใช้ทำกับข้าวได้หมดเลยนะคะแต่ว่า feedback ที่เคยปล่อยเช่ามาเนี่ยลูกค้าส่วนมากนะคะก็จะซื้อข้างนอกหรือว่าทานอาหารข้างนอกซะเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าก็เอาเผื่อไว้นะคะสำหรับครอบครัวนะคะที่มีเด็กๆมาด้วยแล้วบางทีผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่เนี่ยอยากจะทำอาหารให้น้องๆหนูๆนะคะก็สามารถที่จะมาทำอาหารง่ายๆไข่เจียวไส้กรอกขนมปังอะไรแบบนี้นะคะซึ่งอุปกรณ์ครัวเนี่ยก็มีให้ครบหมดทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟนะแล้วก็จะเป็นพวกเตาหม้อหุงข้าวคือแบบ ครบจริงๆนะคะแต่ว่าจริงๆต้องบอกก่อนนะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก่อนที่จะเปิดเช่านะคะพี่เจ้าของเนี่ยได้ติดต่อพี่ปุ้ยนะคะให้เข้ามาดู location ก่อนว่าพื้นที่ทำเลตรงนี้เนี่ยจะสามารถทำปล่อยเช่าได้หรือเปล่าซึ่งก่อนที่จะทำปล่อยเช่าเนี่ยพี่ปุ้ยก็เข้ามาคุยกับพี่เจ้าของอยู่นะคะแล้วก็มาวิเคราะห์ในเรื่องของทำเลรวมถึงแนะนำส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้นั่นเองค่ะนะคะอุปกรณ์ก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะในลิ้นชักตรงนี้นะนี่ค่ะเดี๋ยวพี่ปุ้ยเปิดให้ดูตัวอย่างเห็นไหม มีถ้วยชาม มีที่ปิ้งขนมปัง กาต้มน้ำร้อน เครื่องปั่นน้ำผลไม้นะคะ เซตเด็กก็มีให้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยครบมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกแก้วน้ำต่างๆเนาะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเตา แล้วก็นี่ค่ะที่ดูดพัดแล้วก็มีมาม่าแถมให้กับลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้ก็ฟรี ซึ่งเมื่อกี้เราเข้ามาก็จะเจอในส่วนของ snack ด้วยนะคะ ก็จะมีขนมให้ลูกค้าได้ทานด้วยเหมือนกัน รวมถึงชาและก็กาแฟนั่นเองค่ะ ถัดมาส่วนนี้นะคะก็จะมีนี่เลยค่ะ เครื่องซักผ้า ลูกค้าสามารถที่จะซักผ้าได้เลย แล้วเราก็จะมีราวตากผ้าอยู่ด้านนอกให้ลูกค้าสามารถเอาไปตากได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ปั่นแห้งได้ด้วยนะคะ น่าจะเป็นแบบ 2 in 1 เลยนะคะ ก็คือทั้งซักแล้วก็อบไปในตัวค่ะ แล้วก็ด้านในนี้นะคะก็จะมีในส่วนของ จุดที่อาบน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำนั่นเองค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวพี่ปุ้ยพาไปดูนะคะ สวยมากทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็น detail ใช่ไหมคะว่าเนี่ยประตูไม้แบบประตูโบราณนะคะ ผสมกับ กระเบื้องแกรนิโตนะคะ ลายที่แบบมันไม่น่าจะเข้ากันแต่พอทำออกมาแล้วมันสวยมากๆค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะซึ่งแยกใน2ฝั่งด้วยกัน อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ มีชักโครกแล้วก็มีสุขภัณฑ์เนาะสำหรับทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ล้างมือนั่นเองค่ะ สีสวยมากค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นในส่วนของที่สามารถอาบน้ำได้เลยมี rain shower ให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องตรงนี้นะคะ เวลาที่ลูกค้ามาใช้งานเนี่ยลูกค้าก็สามารถใช้ พื้นที่ห้องน้ำตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องวิ่งไปเข้าในห้องนอนนั่นเองค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้าน 4 ห้องนอน แล้วก็4 ห้องน้ำนะคะ ถ้านับตามห้องเนาะ1 2 3 ด้านบนนะคะ แล้วก็2ห้องน้ำด้านบน แล้วก็ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำด้านล่าง แล้วก็จะเป็นโซนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นทั้งหมด 4 ห้องนอน และก็ 4 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ รวมถึงนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตู้เย็นขนาดใหญ่ แล้วก็มีกาแฟให้ลูกค้าดื่มด้วยนะคะ ตอนที่มาพักนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ที่ใหญ่มากแล้วก็สวยมากด้วยเหมือนกันค่ะ ทีนี้จะพาไปดูในห้องกันบ้างนะคะ ว่าแต่ละห้องเนี่ยเขามีอะไรให้กับลูกค้าไว้บ้างค่ะ มาเลยค่ะสำหรับห้องแรกนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูห้องนี้ก่อนเลย ซึ่งพี่ปุ้ยนะคะกับทีมงานก็ได้มา test เรียบร้อยแล้วนะคะ test ในการนอนแล้วก็จะได้ดูว่ามีอะไรต้อง เพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ ซึ่งเมื่อคืนก็ได้นอนที่นี่ไปเรียบร้อยนะคะ นอนสบายมากค่ะ บ้านสวยมากชอบมากๆเลยนะคะ ห้องนี้เนี่ยค่อนข้างจะกว้างมากค่ะทุกคนนะคะ เป็นห้องที่อยู่ด้านล่างนะคะ เป็น1ห้องนอนที่อยู่ด้านล่างห้องเดียวเลย ซึ่งห้องนี้เนี่ยเหมาะมากเลยนะคะสำหรับใครที่ลูกค้านะคะที่มีแบบวีลแชร์นะคะ ผู้สูงอายุต่างๆนะคะก็สามารถใช้งานในส่วนห้องนอนนี้ได้เลย เพราะว่าตามจุดต่างๆ ตั้งแต่เข้ามาลงรถเลยนะคะ พี่เขาก็จะทำบ้านสำหรับอำนวยผู้พิการรวมถึงผู้สูงอายุด้วยเหมือนกันค่ะ จะสังเกตได้ว่าจะมีทางลาดขึ้นมาในตัวบ้าน แล้วก็เข้ามาในห้องนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าผู้พิการเนี่ยสามารถมาจองบ้านหลังนี้ได้เลยค่ะนะคะ ห้องนี้ก็จะแบบกว้างสามารถเอาวีลแชร์เข้ามาในห้องนอนรวมถึงห้องน้ำด้วยนะคะ ขนาดเตียงก็จะเป็นขนาดใหญ่เลย 6 ฟุตค่ะ แล้วที่นี่นะคะก็จะมีอำนวยด้วยสำหรับใครนะคะที่เป็นครอบครัวมีเด็กๆนะคะ เราก็จะมี high chair รวมถึงมี baby cot นะคะ เตียงเด็กไว้ให้ด้วยเช่นกันค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนแล้วก็ถัดออกมาก็จะเป็นในส่วนของตู้ค่ะนะคะ บางอย่างเนี่ยก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มาตั้งแต่พี่เจ้าของอยู่ที่บ้านหลังนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่พี่ปุ้ยบอกนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยจะมีความ mix and match มากๆเลยนะคะ กับเฟอร์นิเจอร์แบบเก่าแล้วก็แบบใหม่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำบ้านแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราต้องรื้อทุกอย่างทิ้งไปเลย หรือว่าย้ายของเก่าออกไปเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยของเก่าบางชิ้นที่ยังสภาพดีนะคะ เราก็สามารถที่จะนำมาใช้งาน mix and match ให้มันเข้ากับสไตล์ที่เราแต่งบ้านได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ทีนี้ไปดูในส่วนของห้องน้ำกันบ้างค่ะสำหรับในส่วนของห้องน้ำเนี่ยนะคะ ห้องน้ำห้องนี้เนี่ยสามารถที่จะเข้าได้2ทางเลย เข้าทางฝั่งห้องนอนก็ได้ หรือว่าเข้าทางฝั่งด้านนอกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ข้างนอกก็สามารถใช้ห้องน้ำนี้ได้เลยค่ะ ห้องน้ำก็จะแบ่งโซนอย่างชัดเจนเลยนะคะ มีโซนเปียกแล้วก็มีโซนแห้งนะคะ ก็ทำมาแบบน่ารักแล้วก็สวยมากๆนะคะ ทีนี้จะพาไปดูห้องนั่งเล่นอีกโซนหนึ่งนะคะทุกคน ซึ่งด้านนอกเนี่ยนะคะที่ทุกคนเห็นไปใช่ไหมมันก็จะเป็นทั้งห้องนั่งเล่นห้องกินข้าวห้องแบบทำกิจกรรมนะคะ แต่ว่าจริงๆ ห้องนั่งเล่นที่แบบใช้นั่งเล่นในการดูทีวีในการแบบคุยกันชิลๆนะคะ นั่นก็คือห้องนี้เลยค่ะ ทุกคน ความพิเศษแล้วก็ความสวยของบ้านหลังนี้เนี่ยพี่ปุ้ยชอบตรงที่อย่างที่บอกค่ะเขามีการ mix and match ไม่ว่าจะเป็นของเก่าแล้วก็ของใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของในห้องนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้สังเกตดีๆ จะแยกยากมากเลยนะคะว่าเอ๊ะอันนี้เป็นของที่พี่เขาซื้อมาใหม่หรือเปล่า หรือมันเป็นของที่มีอยู่แล้วนั่นเองค่ะ อย่างอันนี้นะคะก็มีอยู่แล้วนะคะ อย่างเก้าอี้ armchair นะคะ ด้านนี้นะคะก็มีอยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะคะ พื้นเนี่ยเป็นพื้นเก่าเลยตั้งแต่เป็นบ้านเดิมๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหินอ่อน อันนี้เป็นพื้นแบบไม้ ซึ่งทุกคนมันอยู่ด้วยกันแล้วมันเข้ากันแบบมันเป็นการรวมตัว combination ที่แบบสวยมากๆค่ะนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นเหมือนแบบห้องนั่งเล่นห้องกินข้าวห้องไอ้นี่ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นห้องนั่งเล่นอีกหนึ่งโซนด้วยเหมือนกันนะคะ ก็จะมีโซฟาใหญ่ ๆ เลยนะคะ ลูกค้าสามารถมานั่งดูทีวีตรงนี้นะคะ หรือจะนั่งมองวิวข้างนอกก็ได้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าพอนั่งอยู่ห้องนี้นะคะ ก็สามารถเห็นวิวด้านหน้าบ้านได้เต็มที่เลยค่ะ ทีวีก็จะเป็นทีวีขนาดใหญ่เลยนะคะ ห้องนี้มีแอร์ให้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวร้อนเลยเวลาที่ลูกค้ามาพักนะคะ และที่สำคัญบ้านหลังนี้เนี่ยเขามีโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนด้วยนะคะ ที่นี่เนี่ยเราจะคิดค่าไฟแยกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าจะใช้ไฟมากน้อยแค่ไหนลูกค้าก็จ่ายค่าไฟเท่านั้นนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะในส่วนของห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็กระซิบบอกมาว่าชอบห้องนี้ด้วยเหมือนกันค่ะไปค่ะ ทีนี้เราพาไปดูห้องนอนกันบ้างดีกว่าค่ะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนน่าจะสังเกตได้นะคะ นั่นก็คือพี่ปุ้ยชอบมากเลยประตูไม่ว่าจะเป็นจุดต่างๆนะคะเขามีการเล่นโค้งเกือบทุกบานในบ้านนะคะ ซึ่งบอกเลยค่ะว่าเวลาเป็นประตูโค้งเนี่ยค่อนข้างจะทำยากนะคะ แต่ว่าพอเอามาใส่ในบ้านหลังนี้แล้วมันทำให้บ้านเนี่ยดู soft ลงและดูแบบสวยมากๆค่ะอ่ะทีนี้ไปดูชั้น 2 กันบ้างนะคะสำหรับห้องนอนที่เหลือจะอยู่โซนด้านบนนะคะ ไปกันเลยค่ะ นะคะซึ่งต้องขึ้นบันไดมานิดนึงนะคะ บันไดเนี่ยก็ไม่ได้ชันอะไรเลยนะคะ ก็สามารถเดินมาแบบชิลๆได้เลยค่ะ สำหรับโซนชั้น 2 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน และก็ 2 ห้องน้ำด้วยกันนะคะ พอมาถึงด้านบนนะคะ ก็จะเห็นตู้โชว์ตรงนี้อยู่นะ ซึ่งตู้นี้นะคะเป็นตู้โบราณตั้งแต่พี่เจ้าของอยู่บ้านหลังนี้เลยนะคะ น่าจะหลายสิบปีมากๆ เห็นไหมคะว่ามันก็ยังเข้ากับบ้านและทำให้บ้านดูสวยมากๆเลยค่ะ มาค่ะ มาดูในส่วนของห้องนอนแรกเลยนะคะสำหรับชั้น 2 นี้นะที่มีเอาไว้ให้กับลูกค้านะคะ ก็เป็นห้องนอนซึ่งจะบอกว่าแต่ละห้องในบ้านหลังนี้เนี่ยห้องนอนทุกห้องขนาดค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยนะคะ เตียงก็จะเป็นขนาด 6 ฟุตนะแล้วก็จะมีตรงโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ สามารถนั่งทำงานหรือว่านั่งแต่งตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ดูค่ะไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะ ส่วนด้านนี้ก็จะมีกระจกอยู่นะ แล้วก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านั่นเอง ซึ่ง ห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำห้องน้ำอันนี้เนี่ยเราจะใช้รวมกับอีกหนึ่งห้องนะคะเป็นเหมือน Jack and Jill นะคะเข้าได้ทั้งสองทางเลยนั่นเองค่ะห้องน้ำก็จะมีการแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้อย่างชัดเจนค่ะขนาดห้องน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างจะใหญ่มากๆด้วยเหมือนกันค่ะห้องนี้เนี่ยความพิเศษจะอยู่ตรงที่ได้ระเบียงส่วนตัวและระเบียงค่อนข้างจะใหญ่มากค่ะพี่ปุ้ยพาไปดูระเบียงด้านนอกกันค่ะ ซึ่งระเบียงนี้นะคะก็พี่เจ้าของบอกว่ามีแปลนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นระเบียงแบบโล่งๆซึ่งลูกค้าก็สามารถมาเล่นโยคะมา เต้นรำหรือมาทำอะไรตรงนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนช่วงกลางวันเนี่ยอาจจะค่อนข้างร้อนแต่ว่าช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นๆเนี่ยบรรยากาศดีมากๆนะคะก็สามารถที่จะออกมาสูบบุหรี่นะคะหรือว่าออกมาชมวิวด้านนอกได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองค่ะ พาไปดูห้องนอนที่เหลืออีก2ห้องนอนกันค่ะนะคะห้องนอนที่ติดกับห้องนอนนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนเตียงทวินนั่นเองค่ะก็จะเป็นเตียงคู่นะคะ นี่เลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มาจองหรือว่ามาพักบ้านหลังนี้นะคะแล้วก็มีเด็กๆมาด้วยแล้วก็ไม่อยากที่จะนอนเตียงใหญ่นะคะก็สามารถนอนเป็นเตียงเล็กแบบนี้ได้เลยนะคะซึ่งก็จะมีนะคะขนาด 3.5 ฟุต 2 เตียงนะคะแล้วก็สบายมากๆด้วยเหมือนกันขนาดห้องนี้นะคะก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะคะลูกค้ามาพักเนี่ยก็จะไม่รู้สึกอึดอัดอย่างใดเลยนะคะอย่างที่พี่ปุ้ยบอกไปนะคะว่าห้องน้ำห้องนี้เนี่ยมันจะใช้ร่วมกับนะคะห้องนอนอีกหนึ่งห้องนั่นเองนะคะก็เป็นประตูเปิด2ด้านเลยค่ะ รวมถึงยังมีนะคะที่แขวนผ้าสังเกตได้ว่าทุกห้องเนี่ยจะมีจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือไม่บางห้องเนี่ยขนาดเล็กเกินไปนะคะก็จะใส่เป็นที่แขวนผ้าแบบโอเพนนะคะซึ่งจะได้ดูโล่งโปร่งนะคะแล้วก็ไม่อึดอัดนะคะแล้วก็จะมีกระจกใหญ่ๆให้กับลูกค้าได้นะคะส่องในการแต่งตัวก่อนที่จะออกไปข้างนอกนั่นเองค่ะไปดูห้องสุดท้ายกันบ้างค่ะ ส่วนของห้องนอนสุดท้ายนะคะก็จะออกเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงนะคะเพราะว่าเราใช้เป็นเตียงที่แบบว่าก่อมาเลยนั่นเองค่ะห้องนี้ก็จะได้โทนของความอุ่นนั่นเองเนาะขนาดของที่นอนเหมือนเดิมเลยค่ะ6ฟุตขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะซึ่งห้องนี้ก็มีทุกอย่างให้ลูกค้าใช้เหมือนกันว่าจะเป็นในส่วนของโต๊ะแต่งตัวหรือว่าจะโต๊ะทำงานด้วยนะคะแล้วก็ขนาดเนี่ยใหญ่มากค่ะทุกคนเนี่ยพี่ปุ้ยหมุนตัวให้ดูได้เลยนะคะซึ่งใหญ่แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยเหมือนกันห้องน้ำก็ขนาดค่อนข้างจะใหญ่มากๆด้วยค่ะทุกคนนี่นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะซึ่งเป็นเหมือนแบบ built-in ไปเลยนะคะก็จะดูแบบเป็นสัดเป็นส่วนมากนะคะทุกห้องน้ำเนี่ยจะมีการแบ่งโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งอย่างชัดเจนเลยนะคะมีแบบตัว shower box ให้ด้วยนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการ room tour เปิดบ้านว่างสร้างรายได้กับ Airbnb นะคะ ซึ่งพี่ปุ้ยนะคะจะเอารีวิวลูกค้าที่เคยมาพักให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าบ้านหลังนี้ตั้งแต่เปิดมานะได้รีวิว 5 ดาวเกือบทุกเคสเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเครื่องการันตีได้เลยว่าบ้านหลังนี้นะคะ ผ่าน criteria ในเรื่องของทั้งความสวยงามสิ่งอำนวยความสะดวกทำเลรวมถึงราคานั่นเองค่ะนะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะถ้าเกิดว่าใครนะมีบ้านว่างที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยค่ะ รู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็นเครื่องผลิตเงิน หรือว่าอยากจะสร้างรายได้ passive income จากทรัพย์ หรือว่าอสังหาที่เรามีอยู่นะคะ เราก็สามารถแปลงบ้านเก่าๆ บ้านโทรมๆนะคะ หรือบ้านว่างที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะ มาปล่อยเช่าในแพลตฟอร์ม Airbnb เพื่อสร้างรายได้จากการปล่อยเช่านั่นเองค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามอยากจะเริ่มต้นในการสร้างรายได้ จากอสังหาที่เรามีหรือว่าแปลงบ้านว่างให้สร้างรายได้กับ Airbnb นะคะ แล้วไม่รู้จะเริ่มต้นหรือว่าไม่รู้จะถามใครนะคะ ก็คอมเมนต์มาสอบถามพี่ปุ้ยได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปเปิดบ้านที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ